เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว Miniature Figure จาก Stranger Things ก็คืออธิบายง่ายๆก็คือตัวละคร Stranger Things ที่ผมทำเองนั่นแหละนะครับ นี่คือผมปั้นมันขึ้นมาเองในขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ผมขอเปลี่ยนขนาดไซส์นะครับ คือก่อนหน้านี้ผมทำตัวพวกนี้เป็นไซส์ขนาดเล็กมากๆ ก็คือประมาณนี้นะฮะ ย้อนกลับไปดูในช่องผมได้ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ทำมาในขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับนิ้วก้อยผมเทียบกับมือก็ได้ ก็คือมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ โดยที่ผมทำก็จะมีนี่เลย เป็น Dustin เฮนเดอร์สันนะครับ มี Eddie มันสัน แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นนี่ครับ เป็นลูคัสตามที่สัญญากันไว้นะครับ ซึ่งถามว่าไอ้ก่อนหน้านี้ตัวที่ผมเคยทำเอาไว้เนี่ย ผมเอาไปไว้ไหนก็คือผมก็เก็บเอาไว้นั่นแหละ แต่ว่าต่อจากนี้ผมจะทำในขนาดที่เป็นขนาดแบบนี้ เพราะว่ามันทำรายละเอียดง่ายกว่า แล้วคุณผู้ชมดูผมสิ เห็นไหม คือถ้าเป็นตัว Eddie มันสันก่อนหน้านั้นนะ ผมทำหัวเรียบไปเลยใช่ไหม แต่อันเนี้ยเป็นหัวยุบยับ เป็นหัวหยิกของ Eddie อ่ะ ดัง Dustin เนี่ยก็เป็นหัวยุบยับเหมือนกัน นี่ ส่วนลูคัสเนี่ยผมเลือกทำเป็นลูคัสซีซั่น4นะฮะ ก็คือหัวเขาจะแบนๆอย่างเงี้ยแหละนะ นี่ ก็อยากให้ทำตัวอะไร อยากให้ทำใครเป็นคนต่อไปใน Stranger Things ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ โอเคครับ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับอ๋อลืมบอกว่าวันนี้เนี่ย จะมีลงอีก 2 คลิป นั่นก็คือคลิปรีวิว Stranger Things Season 4 แล้วก็คลิปทำไม Eddie ถึงไปช่วยคนอื่น